มะนาววันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้ผมก็พาคุณออกไปเดทแล้วของขวัญผมก็ซื้อให้คุณแล้ว ตอนนี้เพียงพอลิปสติกแท่งเดียวคุณจะเลิกกับผมกันเหรอ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่านะ คุณอย่านะ อย่าคิดว่าผมไม่รู้ คุณแอบไปมีผู้ชายคนอื่นใช่ไหม
วันนั้นฉันก็บอกคุณแล้วไงตอนนั้นแบตโทรศัพท์ของฉันหมดผู้ชายคนนั้นเขาเป็นเจ้านายของฉันเองที่เขาทักมาหาฉันก็เพื่อจะมาคุยเรื่องงานกับฉันแค่อย่างเดียว
คุณรู้ไหม คุณทำให้ผมผิดหวังในตัวคุณมาก
อืม ถ้างั้นฉันขอโทษคุณก็แล้วกันนะ
ขอโทษ นอกจากคำว่าขอโทษเนี่ยคุณพูดอย่างอื่นไม่เป็นเหรอ
ฉันพูดอะไรไม่ได้ก็จริงแต่ที่ผ่านมาฉันสามารถให้ภายในตัวคุณได้ทุกครั้ง
เออใช่สิฟีฟ่าวันเกิดมะนาววันที่เท่าไหร่นะ
ฟีฟ่า คำถามนี้มันง่ายมากเลยนะอย่าบอกนะว่าแกไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เรื่องแค่นี้ทำไมฉันจะไม่รู้วะพวกแกว่าฉันพูดถูกไหม <laughs> เอ่อวันเกิดมะนาววันที่ สามเดือนห้า
ฟีฟ่า ที่จริงแล้ววันเกิดของฉันคือวันที่ห้าเดือนสามต่างหาก
เออใช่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 ฉันจำได้แล้ววันเกิดมะนาวอ่ะวันที่ห้าเดือนสามถูกต้องละ
เออ มะนาว พอดีว่าผมจำวันที่กับเดือนสลับกันน่ะ ครั้งต่อไปผมไม่ลืมวันเกิดของคุณแน่นอน
ฟีฟ่า ถ้างั้นน่ะแกก็ลงโทษตัวเอง ดื่มแก้วเนี้ยให้หมดเลย
ได้เลยเพื่อน อืมเอาสิวะเพื่อนเออได้แน่นอนสองตัวนั้นน่ะเขาเลยเขาเลยสองตัวเออเอองั้นสิวะเพื่อนเออเฮ้ย เออ มะนาวคุณกลับมาแล้วเหรอครับ มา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  เดี๋ยวผมพยุงคุณนะค่อยๆเดินนะครับเออ นั่งตรงนี้ก่อนนะ ค่อยๆนั่งนะครับ ค่อยๆนะ
อ้าย คุณบอกกับฉันไม่ใช่เหรอว่าคุณจะไปรับฉันที่โรงพยาบาล แล้วทำไมฉันโทรหาคุณไม่ติดเลยล่ะ
เอ่อ พอดีว่าผมน่าจะเล่นเกมเพลินไปหน่อยนะครับก็เลยปิดเสียงแจ้งเตือนไว้ต่อไปผมจะไม่ปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ ถ้างั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวผมลบเกมนี้ทิ้งเลย ผมลบเกมทิ้งแล้วนะครับ
ฟีฟ่า ผ้าเช็ดตัวที่ฉันซื้อให้คุณล่ะ
อ๋อ ผมน่าจะลืมไว้ที่บริษัทนะครับ
ใช่เหรอ คุณน่าจะเอาไปให้ผู้หญิงคนอื่นละมั้ง
ฟีฟ่าขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่วันนี้ให้ฉันยืมผ้าเช็ดหน้าของคุณ
นี่คุณ คุณเอาโทรศัพท์ของผมไปดูทำไม เอ่อ ผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นแค่พนักงานใหม่ พอดีว่าเมื่อวานพนักงานที่บริษัทของผมเราไปกินไหตี้เหลาด้วยกัน ที่ร้านเขาไม่มีผ้ากันเปื้อนให้ผมก็เลยเอาผ้าเช็ดตัวผืนนั้นให้เขาไปยืมคุมก่อน
ไหตีเหลา เขาก็มีผ้ากันเปื้อนให้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไม คุณต้องเอาผ้าเช็ดตัวไปคลุมให้เขาด้วยล่ะ
เอ่อ เอาเถอะนะที่รัก ผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วผมขอโทษแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลบการติดต่อของเขาไปเดี๋ยวนี้เลยโอเค อ่ะ คุณอย่าโกรธผมนะ มะนาว ผมก็ขอโทษคุณแล้วนี่คุณยังต้องการอะไรจากผมอีก
คุณบอกว่าคุณขอโทษ ถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันไม่อภัย มันก็เหมือนกับเป็นความผิดของฉัน ขอโทษ แต่ก็ยังทำผิดอยู่ซ้ำๆ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แล้วแบบนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไร ความรักที่ไม่เคยใส่ใจกัน มันก็คงไม่มีประโยชน์หรอก
เราตกลงกันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอวะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมากินที่บ้านของฉันน่ะ แค่แค่นี้ก่อนนะฉันไม่คุยกับแกแล้ว โอ้โห วันนี้เป็นวันพิเศษอะไรหรอครับ มีแต่ของอร่อยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
วันนี้วันที่ห้าเดือนสามไง
เอ่อ ใช่สิ เดี๋ยววันจันทร์หน้านี้ผมจะพาคุณไปเที่ยวเกาะสมุยใช่ไหม
ฟีฟ่า วันนี้มันเป็นวันเกิดของฉันนะ
เออ มะนาว ผมขอโทษนะครับ ผมลืมได้ยังไงไม่รู้อ่ะ แต่ว่าผมสัญญานะ วันเกิดของคุณปีหน้าเนี่ย ผมจะไม่ลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแน่นอน
ไม่เป็นไรหรอก
คุณอย่าโกรธผมได้ไหม เออมะนาว มะนาว
ฮัลโหลฟีฟ่าคะ ฉันใกล้จะถึงที่บ้านแล้วค่ะ คุณรออยู่ที่หน้าบ้านใช่ไหมคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อ้าวมะนาว คุณกลับมาแล้วเหรอครับ
ฟีฟ่า ทั้งนั้นที่คุณก็อยู่บ้านนี่ ทำไมคุณไม่ยอมรับสายของฉันเลย คุณรู้ไหม เมื่อกี้มีคนแอบเดินตามฉันตลอดทางเลย ฉันกลัวมากอะคุณรู้บ้างไหม
ที่รัก ผมขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมมัวแต่เล่นเกมก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะ แล้วนี่คุณเป็นอะไรไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรหรอก
โดนละ อืม
โดดตรงนี้แน่นอน
<laughs> มะนาว ผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอคุณเลยนะคะ
พอดีว่างานช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วคุณแชทคุยกับฉันแบบนี้ทุกวัน แฟนคุณไม่โกรธเหรอคะ
ถ้าเขารู้เนี่ย ผมก็แค่พูดขอโทษกับเขา คนอย่างเขาเนี่ย ง้อง่ายจะตาย <laughs>
คุณก็เอาแต่พูดว่าขอโทษกับเรื่องที่ทำผิดซ้ำๆเดิมๆมาโดยตลอด เมื่อสองวันก่อนฉันเพิ่งบอกคุณไปว่าเยื่อบุในช่องปากของฉันอักเสบฉันไม่สามารถทาลิปสติกได้ คนที่ทำให้ฉันผิดหวัง เป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะทำให้ฉันผิดหวังแค่ครั้งเดียว
มะนาว ผมขอโทษนะครับ คุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งจะได้ไหม
ขอโอกาสงั้นเหรอ ฉันให้โอกาสคุณมามากพอแล้วเรื่องที่คุณทำผิดคุณก็ยังทำผิดอยู่ซ้ำๆคำขอโทษของคุณมันไม่มีค่าอีกแล้ว ต่อจากนี้ไปคุณไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันอีก
มะนาวคือผม
เราเลิกกันเถอะ
มะนาวผมขอโทษคุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่งนะ มะนาวมะนาวอย่าทำแบบนี้มะนาว มะนาวผมขอโทษ ผมผมผิดไปแล้วจริงๆมะนาว
ออกไปจากบ้านของฉันซะไอ้ผู้ชายเฮงซวย
มะนาวมะนาว โหย พอดีว่าผมจำวันที่กับเดือนสลับกันนะ ครั้งต่อไปผมไม่ลืมวันเกิดของคุณแน่นอน ผมขอโทษนะครับ ผมลืมได้ยังไงไม่รู้อะ แต่ว่าผมสัญญานะวันเกิดของคุณปีหน้าเนี่ยผมจะไม่ลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแน่นอน พอดีว่าผมน่าจะเล่นเกมเพลินไปหน่อยนะครับก็เลยปิดเสียงแจ้งเตือนไว้ต่อไปผมจะไม่ปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ ถ้างั้นเอาแบบนี้
ความรักที่ไม่เคยใส่ใจกัน มันก็คงไม่มีประโยชน์ ขอโทษแต่ก็ยังทำผิดอยู่ซ้ำๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แล้วแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ